I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Dino Shifting วิ่งแข่งขันเปลี่ยนร่างไดโนเสาร์นั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ใช้เหล่าไดโนเสาร์ในการวิ่งแข่งขันกัน โดยที่เรานั้นจะต้องเปลี่ยนสายพันธุ์ของไดโนเสาร์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบนพื้นดินในน้ำหรือว่าบนอากาศ เพื่อให้เราไปถึงจุดหมายได้ไวที่สุดเอาชนะคนอื่นให้ได้นั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะน่าสนุกแค่ไหนกันนะทุกคน เริ่มมานะครับผมเป็นเจ้าไดโนเสาร์ที่รูปร่างคล้ายนกกระจอกเทศ ลุยเลยเพื่อน มาวิ่งแข่งขันโอ้ยเลเวล1สบายๆ มาตอนนี้ว่ายน้ำโอ้ยเชื่องช้า นี่เปลี่ยนเป็นเจ้าคอยาวครับผม เฮ้ยรีบขึ้นบก โอ้โหนำโด่งเป็นที่หนึ่ง เลเวล1นี่สบายๆเลยนะ เอาละ โอ้ยคลานอย่างช้าเลยเพื่อน เอ้ยโอ้ยยังไง ใครจะเป็นฝ่ายชนะ เราแซงก่อน เฮ้ย แล้วก็ตรงนี้ ว้าวล่อนโอ้ย ไม่เอา วิ่งไวดีกว่า เมื่อกี้ตัวใหญ่เกิน โอเค วิ่งเข้าเส้นชัย ไดโนเสาร์ตัวใหม่ ปลดล็อกไตรเซราทอปแล้วก็สามารถเก็บเงินได้ด้วย โอ้โห เราสามารถนำทองที่ได้นี่มาอัปเกรดไดโนเสาร์เพิ่ม speed ได้ครับผม นี่ตัวแรกไปก่อนละกัน มาไปเลยเพื่อน speed ของเราเพิ่มขึ้นเล็กน้อย อุ้ยคราวนี้ก้อนหิน เฮ้ย นี่ ใช้ไตรเซราทอปชนไปสำหรับตรงนี้ มาไตรเซราทอปโอ้โหอย่างช้าเพื่อน เฮ้ย ตรงนี้ก็ไตรเซราทอปขวิดไม้กระเด็น อุ้ย ภาพสวยน่ารักดีนะเนี่ยเกมนี้ ไปเลยจ้า ลงน้ำครับผม เจ้าเนสซี่ ไป โอ้โห แล้วก็ไตรเซราทอปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้สบายๆ ยังไงก็ที่หนึ่งเฮ้ย อุปสรรคมา เยอะแยะมากมาย เฮ้ย ไตรเซราทอปลงน้ำ <laughs> ก็พอว่ายน้ำได้อยู่นะ แต่เชื่องช้าจริงๆ นี่ที่หนึ่งอีกแล้วเพื่อน กำลังจะปลดล็อกเจ้าไดโนเสาร์มีปีกครับผม เมื่อกี้ก็เพิ่มเกรดให้เต็มไปเลยละกันนะ คราวนี้นี่ เดี๋ยวเราก็อัพ speed ไดโนเสาร์มีปีก ตามด้วยไตรเซราทอปจริงๆไตรเซราทอปนี่ไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่นะ เอาละเพื่อน ตอนนี้หุยสงสัยต้องบินขึ้น ว้าว ใช่หรือเปล่า จริงด้วยเพื่อน ไตรเซราทอปชน ไปต่อครับผม มาอย่าเพิ่งหยุด ตอนนี้นี่สามารถบินได้หรือเปล่าเฮ้ยบินแล้วติด เฮ้ยสามารถข้ามไปได้อยู่นะ อู้ใช้ได้แบบว่าหลากหลายจริงๆ แล้วก็ตอนนี้ล่อนลงครับผมอุ้ย ไอตัวนี้นี่มันแสบเหลือเกินแซงหน้าอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ก็เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีให้แบบว่าเป็น super dino กันด้วยนะ ตัวแบบว่าทองทองกันเลยทีเดียว ไปเพื่อน เข้าเส้นชัย เฮ้ยนี่มันไดโนเสาร์ตัวใหม่ น่าสนใจอีกแล้วนะ ตัวใหม่ได้มาแล้วนะ Up Speed ลุยเลยเพื่อนเฮ้ยตัวนี้นี่ลุยโคลนนะผมเฮ้ยสุดยอด ลองใช้เป็นเจ้า super dino กันบ้างสิ นี่เจ้านก super dino ครับผมเฮ้ยบินไกล ล่อนไปได้ทุกที่ครับผม ดูนะเพื่อน โอ้บินขึ้นแบบนี้อีกทะลุทุกอย่าง ลุยโคลนลุยอะไรก็ได้ครับผมแทบไม่ต้องเปลี่ยนตัวโอ้โห ไปเส้น เลยเส้นชัยไปแล้ว ตัวต่อไปเจ้าไดโนเสาร์หางลูกตุ้ม ใช้ตัวแบบเมื่อกี้นี้ไม่หนุกเลยนะ ตอนนี้ไปเลยเพื่อน โอ้โหลุยฝ่าก้อนหินนะผมเฮ้ยเอาตายเลยเพื่อน โอ้โห เอาละคราวนี้นี่ไดโนเสาร์เกราะโอ้โหป้องกันนะผม ป้องกันหินได้ยอดเยี่ยม ขอพ้นตรงนี้ออกไปก่อน โอเครีบวิ่ง โอ้ยไอตัวนี้เฮ้ย เป็นนกดีกว่า ค่อนข้างจะรวดเร็วแม่ไม่มีให้เราเปลี่ยนเป็นตัวอื่น ต่อไปก็เดี๋ยวเราต้องใช้เป็นนกบินขึ้นไป นี่บินข้ามครับผม แล้วก็ตัวนี้ จากนั้นเอาเฮ้ยตรงนี้เป็นโคลนโอ้เอานกบินละกัน เอาละวิ่งต่อครับผม ป้องกันก้อนหินโอ้โห นี่ไม่สะทกสะท้าน ไปต่อผม ว้าว บินไป แล้วก็วิ่งเข้าเส้นชัยไปเลยเพื่อน สุดยอดหุยคราวนี้สัตว์เลื้อยคลานใต้ท้องทะเลอย่างนั้นเหรอ ได้ตัวใหม่มาแล้ว ว้าย ไม่ใช่ไตรเซราทอป คราวนี้นี่เราจะต้องว่ายน้ำอุ้ยไปเลยเพื่อนลงสู่ทะเลครับผม มาดำน้ำกระโดดโอ้โหตัวนี้สุดพลิ้วขึ้นบกสิเพื่อน นั่นแหละยึบถล่มหิน พุ่งต่อพุ่งต่อแม่ทางค่อนข้างจะเริ่มไกล เฮ้ยลงน้ำเร่งด่วน กระโดดสุดผิวอุ้ยมีรอดไปได้ด้วย ไปขึ้นบกเป้าอย่าช้าครับผม ตอนนี้บุ้ง โอเคลงน้ำกันต่อเอาเฮ้ย ไปให้ลงน้ำก่อน เฮ้ยกระโดด และตรงนี้ก็กระโดดอีก ใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วจ้า วิ่งมานี่ถล่มครับผม ไปเลยเพื่อนอุ้ยตัวต่อไปไดโนเสาร์เล็บยาวเอาละคราวนี้เราจะต้องใช้กรงเล็บของมันฝ่าต้นไม้ ตรงนี้ไปก่อนเพื่อน เดินทางบนผิวน้ำด้วยความว่องไว มาเจ้าเล็บยาวทำลายต้นไม้โอ้ยนี่มันเครื่องถางหญ้าชัดๆว่ายน้ำก็เก่ง นะแต่ว่าตัวนี้เก่งกว่าเยอะไปเลยจ้า ด้านหน้าเหมือนจะเห็นต้นไม้อยู่ไกลๆนะวิ่งลงน้ำพุ่งไป โอเคใช้ได้ครับผมนี่ความว่องไวในการวิ่ง โอ้ยแย่จริงๆยังไงก็ไม่รวดเร็วผิวไหวเท่าตัวนี้นะเอาละไปต่อครับผม ว้าววิ่ง ไปให้ถึงลงน้ำกันก่อน ไปเลยจ้าขึ้นบกฟรืบ ดีให้เจ้าตัวนี้วิ่งเข้าเส้นชัยครับผม เดี๋ยวดูนะทุกคน ไปด้วยความแบบว่าเชื่องช้าไดโนเสาร์หมดแล้วเหรอดูเหมือนว่าจะไม่สามารถปลดล็อกตัวใหม่ได้แล้วนะงั้นเดี๋ยวเราจะลองอัปเกรดเจ้าตัวเขียวให้แบบว่า speed เยอะๆดูซิพออัปเกรดไปปุ๊บก็จะกลายเป็นตัวอื่นมาให้อัพกันบ้างตอนนี้ก็อัพมาเป็นเลเวล4กันทุกตัวแล้วนะลุย ดูพลัง ว้าว โอ้โหเร็วกว่าหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แม่ทำไมเมื่อกี้วิ่งพอๆกันเลยนะ แต่ดูสิว่ายน้ำอย่างว่องไว เอ้ยขึ้นบกเร็วๆเอาละตอนนี้ วิ่งแซงครับผม ว้าว ลงน้ำจุ๋ม ตัวนี้นี่พริ้วสุดๆโอ้โหโอ้โหขึ้นบกขึ้นบก ถล่ม มาตอนนี้แซงแบบว่าแม่ไม่เห็นฝุ่น ไปเลยเพื่อนเฮ้ยกระโดด แล้วก็ขึ้นบกโอ้โหตัวเล็กนี่ชอบแม่คาอยู่ในน้ำจริงๆไปเพื่อนไปเพื่อน เฮ้ยลงน้ำกันอีก ดูสิ ว่ายน้ำช้าจริงๆเจ้าพวกนี้ ขึ้นบกเลยจ้าเข้าเส้นชัย ดูสิคราวนี้ด่านที่9ครับผมบิน โอ้ยไม่มีตัวน้ำก็ไม่เป็นไรเลยนะ สบายๆครับผม นี่ฟับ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 โอ้โห เคลียร์พื้นที่สบาย โอเคให้เจ้าตัวนี้วิ่งไปก่อน แล้วก็บินไปเลยเพื่อน โอ้โห ความว่องไวนี่ของจริงศัตรูจะรวดเร็วกว่าเราหรือเปล่านะถ้าเราเป็นนกบินไปเรื่อยๆอุ้ยโอ้โหวิ่งไวจริงด้วย เฮ้ยบินเลยจ้า ข้ามน้ำหุยนี่มัน เฮ้ย มีน้ำตก น้ำตกแบบนี้เราจะสามารถไปได้หรือไม่ ต้องอาศัยการบินขึ้นครับผม โอ้โหหน้าจุ่ม แม่เข้าไปในน้ำตก เฮ้ย นกของเรา ต้องเร็วกว่ามันสิ เฮ้ย ชึบ แซงมันให้ได้ครับผม แซงมัน บิน โอเค แล้วก็ไปเพื่อน มาตัดกิ่งไม้ ชึบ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 ไป โอ้ย ยังจะช้าอีก <laughs> เกือบไม่ได้ที่หนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าได้เห็นร่างไดโนเสาร์หลายประเภทกันเลยทีเดียวใช่ไหมสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันอีกนะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ